มาพี่น้องมา อีสานลูกแม่น้อยครับผมยาวสลาลา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ สิมาเฮ็ด กินมะม่วงกันครับ อันนี้ พริก ข้าวคั่ว ปลาร้าครับ ยังอีก หอมครับหอมหอมแดง ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติ ขั้นแรกพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ใส่หลาย
ตกใจหมดเลย
หัวยังอยู่ใส่อีกเออขาดไม่ได้พี่น้อง ปลาร้า น้ำปลาร้าสุก น้ำปลาแดกกาฬสินธุ์ครับปลาแดกขึ้นลำเปล่า แซ่บ อืม ขาดยังก็บัดนี้ พี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผงนัว เอา แค่นี้แหละ เอา น้ำตาลเล็กน้อยพี่น้อง ใส่พอประมาณเก้า มักรสชาติอะไรก็ปรุงเอา กะปิใช่ปะปลาร้าใช่แล้วกะปิใช่แล้ว ซอยหอมสีกัน เสียงเอียงอะปิดเสียงปิดเสียงเสียง รีเสียงนะรีเสียงนะ เสียงเพลงไหมเสียงเพลงไหม เออ กวนชิบหายเลย พี่น้อง หอย เออเอาเอา ตอนมันใหญ่นี่แหละใส่รถเอาไป เออ มาพี่น้องเบิ่งเลยเป็นอะไรกินวะ โอ้กระเทียมเออแม่นหอมหอมแดง บักใหญ่หนึ่งโอ้ พี่น้องบกม่วง แรดแรด นี่สมคักไว้นะ ไม่ต้องปานเปลือกมันหรอก ปานนี่ที่สมกินนี่เลย เกาะไปครับ โอ้ทำร้ายแตกแล้ว เนี่ยลูกทุ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ อย่างนี้เนาะ
ได้กินยัง ได้กินยัง
แซ่บ โอ้ แซ่บบักคัก มา อืม อืม แซ่บพี่น้อง มามา โอ้พี่น้องเผ็ดแล้ว เผ็ดบักคัก อืม เป็นไงเนาะคนอยู่บ้านเฮา ฝนตกวะเนาะ อยู่นี่กำลังครึมๆพี่น้อง ไก่ตกแล้ว ครึมแนววานเนี่ยได้บ่ตก อยู่บ้านพี่น้องไม่ได้ไปไส เดี๋ยวนี้ เขารณรงค์อยู่กับบ้านพี่น้อง เป็นไปได้ว่าอยากให้ไปไส ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ท่านเขาว่า นะอีกหน่อยกันนะ เฮ้ย โอ้พี่น้อง รุนแรงรุนแรงนิดนึง อืม บอกเลยว่าอร่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฮ้อนกับฮ้อน คุยคำบอกไง อืม
เป็นจังได
แซ่บบักคัก มามา โอ้ยกล้องอยากให้ได้กินเนี่ย ปลาแดกนะหอมห่วยห่วย คุยคำบอกไงครับ อืม แซ่บ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อ่า แซ่บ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  อืม อืม กินพี่น้อง เปลือกก็ต้องฝานพี่น้องฝานแล้วไม่กินสม กินน้ำเปลือกเนี่ยแซ่บ แต่ก่อนอื่นเขาต้องล้างให้สะอาดกันเลย เพื่อไม่ดินไม่อย่าง แซ่บ อืม สถานการณ์โควิดเด้อซุมื้อนี่ แถวบ้านเฮาก็เริ่มระบาดแล้วนะพี่น้องเด้อ ที่ไปไสมาไสก็ ใส่แมสนะหน้ากาก เป็นไปได้ก็อยู่บ้านนะครับนอนอยู่บ้านที่ของผมเนี่ยนอนอยู่บ้าน
หน้ากากหยังสไปเดอร์แมน
นี่นี่นี่ นอนเตียงว่าง
ใส่หน้ากากสไปเดอร์แมน
หืม
ใส่หน้ากากหยัง
แมสแมสหน้ากากปิดจมูกอ่ะ
อ๋อคิดว่าหน้ากากสไปเดอร์แมน
อืม คนอยู่บ้านเขาก็ระวังรักษาเนื้อรักษาตัวนี่ด้วยครับ ไปหงไปหาง ป้องกันกับของนะครับ เป็นแล้วมันสิยาก บ่ยากแต่ของเนี่ยผู้เบิ่งน้ำน่ะยาก หาอยู่หากิน เป็นกำลังใจให้นะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ไป บ้านเฮาดิใครอยู่ดอกอยู่ทงอยู่นะ สิบ่ได้ไปหงไปหาดอกหากินอยู่บ้านเฮา คือสิบ่มีดอก โอ้พี่น้อง เริ่มเผ็ดละ คุยคำว่าไงอีกรอบอีกไหม เบิดถ้วยแล้วครับ เหงื่อแตกครับพี่น้อง ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ว้า แซ่บปะคัก อีกรอบพี่ท้ายพี่ท้าย กินแล้วอดใจไว้ได้ครับพี่น้อง มีอีกวะเนาะ
ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ